มาขวดเรามัน
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีหน้างานค่ะ
ขวดเราก็ไม่ใช่
เครื่องมือเตี้ย
เกือบพันสองพันหายหมดเสียดายสองขวดเรา
กินข้าว กินข้าวไปน้ำเอ่อถ่ายคลิปไปพร้อมเหรอ
กินเยอะ
เบื้องเบื้องหลัง
ไม่ได้ปีกา
โอ้เรื่องบอกพวกมันนี่ซื้อ ซื้อน้ำมาให้น้ำเนาะ โอ้ลืมพลาดดีๆว่ะ
นั่นจริงไม่แน่อะรถอย่างไร
เอาอยากกินเย็นๆไปแบบซ้ำนี่เย็นบ่แห้ง อากาศมันร้อนคักเด้
มันฉ่
เบื้องหลังค่ะเบื้องหลัง
ว่าหนูก็ยังจะซื้อน้ำขวดใหญ่มากอยู่
กินสิเบิดแล้ว
ฮะ
เราก็กินค่ะกินเนี่ยแถวนี้
แม่น เหลือน้อยเดียว
ห้องน้ำห้าบาทเด้เจ้าสิ
ลิตรเคิงเด้
เออนั่นละเสียเบิดแล้วเหลืออยู่นั่นนึง
ห้องน้ำเที่ยวละห้าบาทเด้เจ้าเฮ็ด
คน
ปืด
ไส
ห้าขวดห้าขวดห้าขวดจะมาตื่นเว้ย
เดี๋ยวจังไปซื้อไหมใจเย็นเนาะ
น้ำรถว่าเท่าใดได้เอาห้องน้ำเที่ยวละห้าบาทนี่ไหม
หัวจะนึ่งเหี่ยวแตกหัวเบิดมืด
มันเทียละหาบาทมาเป็นหยังสวัสดีค่ะเอาสวยขึ้นเลยนะเนี่ย
นี่เราไปยังในกลุ่มนี้ว่าได้
ห้าบาทบ่เป็นหยังว่าจะมีห้องน้ำ มัน
แม่นอยู่
ดีกว่าบ่มี
เป้าอีกกับถือพีก
เอาอีกก็ถึงแอก
เป้าอีกกับถืออีกอันนี้
กับข้าวค่ะ
ฉันมองมันว่าไม่ห้องน้ำแม่งได้อีกอย่าง
อืม ห้าบาทได้หยอดเหรียญมันยังว่ามีบ่อนเพิงผ้าใส่เด้อย่าลืมด้วยว่า
เล่นการได้เลยว่าแม่ถึงเรื่องนี้แล้ว แต่ว่าขันย่างไปพุ่นไกลแน่สามบาทดิ ยอมเรียนให้กัน
นี่เด้
ยังป่วยอยู่
นั่งเฮ็ดเบิดสภาพเทียบเทียบพุ่น
ไปจะได้เงย
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ไปจะได้เงยหน้าใช่ดอกไม่สดหรือเปล่า เจ้า
เป็นหยัง
นอนเงยหน้าใช่ดอกไม่สดหรือเปล่า
ลองไม่สดเนี่ย
เราอะไรนี่
นอนเงยหน้าใช่ดอกไม่สด
ยิงยิงแถวเส้นน้ำบักพร้าว
เออเขาจะสั่นแมนอยู่นั่นจะแมนตลก
เอาก็เงยหน้าใช่ดอกไม่สดกับตายใช่ไหม
มันบ่มีจักเทีย มันไม่ผู้เล่นจักเทีย
นี่แล้ว ตลกโบราณจังกี่แล้ว
ดอกไม้จันทน์นี่ยังกับน้ำบักเผาก็ว่าไปเนาะ
ตลกโบราณนี่เราเล่นแต่มุกเก่าๆเลิกๆมุกบ่เปิดสมองบ่เปิดรับ
อันมึงเล่นแล้วมันบ่ได้หัว
เบอร์บ่เปิดรับมัน
ล่าสุด
จะมาเล่นแต่มุกเก่าๆอยู่นี่
ตลก ตลกทะเลาะกันแล้วอันนี้เดี๋ยว
ลากไปคนละมุมแล้ว
แม่ม
มาอยู่ไกลกัน
ตลกมันมีความเป็นดิจิตอลเลย
เออ แม่
อันดิจิตอลมันก็เลิกกันเขาเจ้าก็บ่ฮู้เลยไหม
บ่ professional เลย
อืม
เอานั่น เอาไปเอาบอกโม่ไปฝันเนี่ยนี่ล่ะทองคำ
ไม่ต้องใจเย็นๆกัน
มึงกินข้าวกับหยัง เนี่ย
กินข้าวไก่ทอด มา
บ่บ่เอากินโลด อ่าแก้วน้ำเพิ่นค่ะ
พ่อไปผู้ชายกินเลิกแต่เลย
กูหูอยู่ดอก
เขาเก็บเขาเก็บห้านเมื่อ
กันกับผู้ชายน่ะมึงห่วงกันกับกูน่ะ มึงกูเป็นคนสุดท้ายที่มึงคิดถึงอยู่แล้ว
เขาย่างเขาเก็บห้านเมื่อยฮะ
ฮะ บ้านหยังก่อนมื้อนั้นน่ะแกง แกงหน่อไม้เฮีย แกงหน่อไม้เฮียวางได้ก่อนมาบ่ใกล้ๆมึง เออ เออเบาแห้ง เออเออเออ อ้า
เออแล้วสวยไหมโอ้ยกูบอกว่ากดแบกกดแบกมันจะบ่ได้บ่ได้บ่ได้แม่
ต้องยังไหลดิ
พระเอกแซมแตกสาวค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับไอครับชาติแดงครับ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับชายแท้พระท่าน
ไปเอกกู
แกงหน่อไม้เฮียไปเพิ่นว่าจะ
ไม่ได้คิดซ้ำ ทำไม
สวัสดีค่ะ แม่กินข้าวกับแกงบะอือค่ะ
เว้ยน่าได้ประหยัดได้เขาต้องประหยัดได้หนู
เสียใจค่ะ คนไปซื้ออยู่
แล้ว แล้วนางหมุนจะว่าด่างด่างแล้วเป็นแบบแบบปินอะไรไม่ลุง
เออเออเออหมุนหมุนหาคน
หมุนอยู่ หมุน
บ่ยางเนาะก็จะนั่งลงกินข้าวมื้อนึงก็กินข้าวมื้อนึงก็ถ่ายคลิปแต่ละ
เออเพิ่นก็นั่งหันหลังให้คนพร้อมนะแบบนี้ โยสิไปโยกเพชรขึ้นห้างกันแบบ
ปาดบักอันนึงกราบอยู่ทางพุ่นพี่น้อง
เขามอบหมายหน้าที่อันยิ่งใหญ่
พุ่น บ่แม่นธรรมดาเด้ข่อย คนหนึงไหวคนหนึงกราบก็ยังว่า ก็บ่แม่นธรรมดา
เอาแม่ลุงนี่ต้องเป็นจาครับประดิษฐ์เท่านั้น
โอ้ย
โอ้ยตัวบ้านปีนี้มันแห้งน้อยกาก
มีทากราบพร้อมบ่ได้เบญจาครับประดิษฐ์
เออ เนี่ย
บ่ได้ประหยัดหานี่คิดหาแนวกินเดี๋ยวของสิแซ่บแม่ดมเรากำลังไปซื้ออยู่
ว่ากูสิควรออก
ตัดหัวถิ่มมาเชื่อได้ค่ะซิลิโคน
สิได้กินบ่น้อบัดนี้เนาะ
ใช่ก่อน เป็นบ้านไปตัดหัวถิ่มนี่เลยเนาะ บ่มีอย่างไปตัดให้หมอตัดหัวถิ่มมาละ
รุ่นรุ่นนี้ต้องเป็นจาครับประดิษฐ์เท่านั้น ให้เดี๋ยว
โอ้ย มันด่ากูเป็นปูชนียสถาน
แม่มันเห็นจากเขาที่นั่น
เออเอา
กูแล้วล่ะมึงก็ว่าต้องตอกย้ำ
เออเออ
อันที่ผู้จ้องจากขวางนี่ล่ะอัน
กูบอกเลยมึงอย่ามารับเถาไอ้พอรับสูงตัด
กูเนี่ยมึงอะไร เนี่ยแก้วที่เคยที่
เอาไม่ได้เคลียร์ไหนมากก็เคลียร์ไหนมึง สำนึกมาผิดละแม่ สำนึกมาผิด
ก็ตากให้กับขูดก็หันขูดก็หัน
เออนั่นแล้วไปได้คนมา
เดี๋ยววันคุณที่บอกประหยัดได้แห้งแม่ลูกด่าข่อยแน่แม่
บ่ได้คนอะไร บ่
แม่ลูก ด่าข่อยแน่
เจ้าก็อยากกินอย่างหนอมันร้อนก็อยากกินแนวหวานหวาน
อืม เพราะว่า เพราะว่ามันถึงเวลากินเดี๋ยวดึกๆมาเดี๋ยวมันจะเป็นเมียตอนลำ
มากินตากแดด
มากินข้าวมาแดดอยู่ไสดอกเว้าไป
นี่ไง
ได้มาแล้วนะคะกับข้าว
ให้กินทั้งแลน
มันเป็นยังไง เอาแกะแกะ
แลนบ่ไหว เบิ่ง แลนบ่ไหวเครื่องลมพัดเครื่องพุ่งพัด แลนบ่ได้
แม่เจ้าเจ้าอ้นลงเจ้าไม่ข่อยซะ
คน
เบิ่งนี่ลมใหญ่กว่านี่
เออนมใหญ่กว่าเฮาอีก
เอาได้หน่อยว่ากันแต่งหนังเขาก็คือบ่แต่ง
ก็สิแต่งหน้าแล้วมากินข้าว
มีพัดลมแหม่ยันอัน
มันหิว
ว่าท่านได้หอดร่องพื้นแล้วสิยันมันเหนือออก
กายามันแข็ง
ไปฝานมาหรือฝานไปจ้างหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเพชรคุณเวทีให้เขาก่อนได้รับมอบหมายหน้าที่อันยิ่งใหญ่
มาไหมแล้วเฮียแตกเต็มอยู่นี่เห็นบ่
อืม ไปบ่ได้มึงยัง
กิน
เอานี่ได้ล้างน้ำไหมแม่
จ้ะ
แม่ไม่ได้ดูที่แม่ขอเขาใจแล้วว่าเราเป็นจังไหนตอนนี้เขาใจแล้ว
ปาดแซ่บแซ่บปาด แซ่บเด้อ
แต่บ่
เอาตุ้มสุก
เอามาแม่มาแม่
แม่นหยังนี่
แซ่บ
ซุปบักมี่
แม่มึง มันแซ่บหลายกินข้าวเหนียวป่น
เอาให้กินให้กินเรากินเขาว่าได้แต่หมู่บ้านนี่
อืมมันเหนื่อย
เอากิน
เอามาเอาเดี๋ยวไป
สิบบาท
อืม
ก็ของว่าแพง
อืม ถ้าดูถูก
เขาต้องลงดังที่ดีเนาะมันหลอกก่อนหมู่
อืม
ก็ให้โอกาสเขาแก่โตแล้วเนาะ
แซ่บนะ
ดังมันยังขึ้นหรอกไม่ก่อนเนาะ
ดังหลอก
ดังขึ้น
มันหลอกก่อนหมู่เลย ผมก็สิได้ขึ้นทางลูกดังหลอกไปแล้ว
ว่ามันแซ่บไปดิ มันคำบอกง่ายหนึ่ง
สาวของเขาปฏิแล้วไม่กันเสร็จขาดตัวก็เข้างาน
นี่ครับ นั่งอยู่กับหมอเนี่ยถ่ายคลิป
มีหอดปรน
อืม
หาโมงโมง
อืมจ้ะ มันไปปล่อยไฟหอแต่งหนาบ่ได้เด้
อืม
มันฮ้อนมันไหล
กี่โมงลูก
ค่ะ
กี่โมง
ก็ต้องหาโมงเนี่ย
จริงๆก็ต้องปล่อยไฟให้เราเลย
อืมหาโมงมันต้อง แรงจะไรมันต้องมีไฟอ่ะ อืมดูมันอร่อยจริงๆอร่อยมาก
อืม คนนี้เขาบ่
บ่ กินเขาว่าแซ่บมาแต่บ่มากินหาแนวแซ่บ
เห็นถุงเดียวเขาได้ซื้อมาซื้อละมาหลายมันมันบ่เหมือน
อืม
นี่น้ำเอฟิว
แซ่บเลยนอน
อืมอืม
นอนเนาะ
เขาไม่ได้กินด่วน
บ่บ่บ่ได้อยู่น้ำหนูไอ้เงินสดบ่ได้อยู่น้ำหนู
ยัง อืม อืม
แม่นุ้ยแม่นุ้ย
อืมอืม แม่น อืมพี่น้อง แซ่บหลายเราตั้งหน้าพร้อม คลิปนี้ไว้ทับนี้จะก่อนค่ะแม่มเบิ่งสภาพ
คือบ่มีสักคน
พอกันค่ะมาแรงที่ตลาดเสรีนะคะ พอกินข้าวก่อน